สวัสดีค่ะ ชื่อเกนะคะ เรียนอยู่ที่ Prince Garden Prep School ค่ะ เรียนชั้น Year five ค่ะ
การเรียนการสอนของที่นี่นะคะ ใส่ใจทุกอย่างการบ้านน้องมีทุกวันวันหนึ่งประมาณหน้าสองหน้า การเรียนของที่นี่เขาจะมีเรียนหนักบ้าง เบาบ้าง มีกิจกรรมให้เด็กได้เล่น เด็กก็จะมีความสุขทุกวันเหมือนน้องเกดเนี่ยถามทุกวันเขาก็จะมีความสุขทุกวันที่เขาได้มาเรียนที่นี่ครูก็ดูแลใส่ใจดีมาก ก่อนเข้าโรงเรียนเขาค่อนข้าง safety เด็กคนข้างนอกไม่สามารถเข้าไปได้ปลอดภัยให้กับเด็กมากๆ สาเหตุที่เลือกโรงเรียนนี้ต้องการพักที่เซาท์เคนซิงตันลอนดอนเพราะเป็นใจกลางเมือง มีความปลอดภัยสูง มีความเจริญ ใกล้แฮร์รอดใกล้ museum พอเข้ามาแล้วเนี่ยเป็นโรงเรียนที่ดีมาก เขาจะคอยดูแลเด็กและ support เด็กทุกอย่าง